สบายดีท่านผู้ชม ถือว่า หลังจากมาฮอดแล้วมื้อนี้อากาศถือว่าร้อนเอานี่สิไปทางใดก็บ่ได้นะ นี่เราท้าแต่ลมเบิ่งว่าเท่ามีแล้วก็ยิ้มงามอยู่นี่ผู้เดียว
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่ไปยังไม่เท่ามีก็ได้ฮ้อน มื้อนั้น ทุกคนตอนนั้นลองตั้งกล้องปะเบิ่งไว้เบิ่งสองของสองคนเฮ็ดหยังกันบ่เฮ็ดหยังนั่ง <laughs> บ่เฮ็ดหยังเลย เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเอ่อพี่น้องทุกคนที่ติดตามบาว
นี่
kikeo อยู่เนาะเบิ่งบาว kikeo อยู่
อืม
คือมื้อนี้พี่โยก็มีโอกาสได้ อ่าได้เข้ามาร่วมเดินทางมาหาพี่น้องเผ่าตองเหลือง ก็มาบ่อนที่เคยมาเนาะบุญโยมาตั้งแต่
นั่นรอบเท่าใดจักเดือนแล้วบ่ได้มานี่นะ
โอ้มันสิบเดือนสิบเอ็ด สิบบ่ประมาณแปดเก้าเดือน
อืม
เก้าเดือน
จะคือว่าด้นเนี่ยเนาะ
เออโดนโดนโอ้เก้าเดือนเนาะเกือบปีเว้ย
<laughs>
อ่า มามาบ่อนเก่าที่เคยมานอนอยู่นี้
อืม
อ่าแต่ก่อนนั้นมามันมีหลายคนได้มาบัดนี้เราเห็นแต่ อันน่ะ
เท่ามี
แม่เฒ่ามีกับ
เท่าจันทร์
เฒ่าจันอยู่นี้ มาถามแม่เฒ่ามีซ้ำบ่ฮู้บ่จื้อข้อย โอ้เจ้าก็ซ้ำมาลืมไว้
แต่พวกอายมาตลอดก็ยังบ่จื้อ
เฒ่าจันจื้อได้เนาะจันเนาะจื้อข้อยเนาะ เนาะ อ่า เฒ่าจันยังจื้อข้อย
อันบ่าวคูณยังบ่จื้ออายปานนี้
บ่จื้อนะ <laughs>
มันอีกอีจักจึกเดี๋ยวนี้อี kikeo ลงกันอยู่เท่านั้น มาสุแล้วได้พามาให้ดวงหนึง บ่าวคุณดวงหนึงบ่าวนุ่นดวงหนึง แฮ่ มาสุนี้ว่าอีซื้อมองเออซื้อซื้อมองซื้อมองมาให้ตื้มซะว่าอุดนำว่าบ่บ่นุ่นบ่อยู่ อยู่บ่ได้ซื้อเสียเพิ่น
เอาไปหากินอยู่ซะล่ะ
หาป่า อยู่ห้อยเสนาพุ่นน่ะ บอกว่าถ้าอายได้อายสิมาทำเสร็จแล้วเราโทรไปหาบุญนำมื้อนั้นนะ แล้วก็ไอ้จิแกบ่มาให้เด้อซั่นบ่ได้มาช่วงนั้นนะ อีไปก่อนอีไปหาป่าก่อนนี่แล้วก็ไปซื่อๆเนี่ย อากาศร้อนแฮง
มาบัดนี้เป็นลายตั้งพี่น้องอยู่แถวนี้ <laughs> เข้าไปดูเข้าไปขึ้นเทิงเหมือนมีแต่เศร้าลีกับ ไอ้เมเท่ามีกับเท่าจันอันนี้สามคน
เด็กน้อยก็ไปอยู่บ้านเพิ่นตะกี้จะมีเด็กน้อยอยู่นี่ได ก็เด็กน้อยประจำอยู่นี่ตะกี้นะ
เท่ามีได้มาเสื้อมาแล้วนอนเนาะมีเนาะ
ได้พระเสื้อพระห่มก็กลับมาบริจาค เก่าพื้นเนาะ
ข้าก็เนาะจันเนาะเนาะเสื้อเนาะ <laughs>
เอามาเฮ้ยเนี่ยเสะ
มาไพ่
เออมานะ
รี่วะ
มาพอเรากลางตี นี่
เออมึงไปเหยียบกระทีบมันเนี่ยมึงน่ะ
<laughs> ห้องวากๆไว้เยอะกะทิมันนะ
เธอจันใส่กระทีบเลย
ใส่เห็นยังแล้วเหรอสนุกว่ะ
เขาจันเจ้าเศร้ายัง
เนี่ย อาจารย์ จะใส่กะทิเอายัง ให้ทุกคนเบิ่งเรียนสับลาบอยู่เนี่ย
มีงูตัวนึงเนี่ยก่อน
ฮะ
ห้างยาว
ใส่ นี่นะ โอ้ เนี่ยทุกคนเบิ่งเป็นห้างกะทิปะไว้นี่นะ เอ้ามีโทรศัพท์อยู่นี่เอ้าโทรศัพท์ตก
มันฮอนไล่
เออเอาไว้ลุมสักคนหนึ่ง
มันฮอนไล่เอาไปปะไว้ลุ่มซะ ปะไว้ถึงกันเนี่ย
จะเศร้ายังนู่
แม่เฮ็ดเวทนู่มันกับกินข้าวหัน
เออ
เขาเปลือกติเขาปลูกติหน่อยเนี่ย
เออ เรา
อันอันนี้มันเครื่องนุ่งเลยเนี่ยนี่
เออเครื่องนุ่งเขาเจ้าทอนไว้เขาห่มได้จำนวนหนึงที่บ้านได้เอาเขาเจ้ากระปะไว้นี้
เออ
พวกที่บ้านมาเอานะ
อ่า
เงินบ่ถือ
<laughs> เพิ่นห้างเออนู่มากิน มากัดเครื่องนี้เพิ่นห้างปะไว้นี่ โอ้ยบ่ทึกบ่ทึกมันบ่กินตี
ดีเดี๋ยวมันบันทึกโทรศัพท์ค่อย
เอาไปทึกนะไอ้เพิ่น
มันอันมันมาแล้วมันก็แก๊บก็แก๊บอยู่นี่เนี่ยพระจันทร์
โอ้ เบิ่ง สำรวจเบิ่งน้ำประปาก่อนออกอยู่บ่ โอ้บ่นั่งลิ้นเพิ่นอยู่ที่ไดน่ะ เออออกอยู่แต่มันฮ้อนโอ้เปิดปากไว้เลยก็ได้บ่ฮ้อนแหละ แต่ว่าน้ำบ่ออกซะดอก ออกอยู่ เปิดปากไว้เพราะจันมันจึงบ่ฮ้อน มันน้ำแช่ท่อเด้น้ำค้างค้างอยู่ท่อมันก็ฮ้อนโอ้
บริเซียครับ
โอ้โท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  หกอีกแล้วเนาะ ต้องเป็นคิวของสักจิกแล้วมาอนามัยเนี่ย เอาน้ำก็บ่มีนี่ อ้าวน้ำบ่ลงซ้ำเนี่ย โอ้มีอยู่แต่ต้องได้ตันน้ำก่อนเนี่ย อันนั้นสิได้ตันน้ำไว้ให้เราอาบก่อน แป้งตัวเทิงก็ได้บ่อยู่ครับแป้งเทิงบนอาบเราอยู่เทิงบ่แน่ใจว่ามีน้ำหรือบ่
อยู่นี้เนี่ยบ่เป็นแล้วเนาะ น้ำไล่คอยเนาะไล่คอยแล้วเนาะ
เออมีแต่แป้งเทิงบนให้มันลงท่อที่ซื่อๆแนว
กุกไม้กุกนั้นคือว่าบ่ห่มบ่เอ้ยหยังเป็นไง
โอ้อันนี้มันคาเลาะลงดิมีต้นไม้ตัวนึงย่างย่างมาสุดแล้วนี่มัน หัก พังลงลุ่มพี่ มาบ่คือเก่าเด้ปะเนี่ย โอ้แสดงว่าละมันได้ปลูกแล้วเนาะ โอ้ดิ อันนี้ก็บ่อน ทีมงานของมาเฮ็ดสุดแล้วก็สิแม่น คันนอนก็สินอนนี่แหละมันค่ำคืนเนี่ย เปิดห้านำนั่นไว้ โอ้มีโซลาร์เซลล์อยู่นี่พร้อมได้นี่นะ มันพระนอนนี้เขาจันนอนนี้เนอะ เขาจันจะนอนนี้เนอะ คือว่ามันต้นก็เริ่มเป็นไร่แล้วเนาะ นี่ ปงขึ้นใหญ่เติบแล้ว เอาบริมาก็เกือบฮอตช่องทิศแล้ว เป็นหน่วยใหญ่ขึ้นไร่เติบ ปลูกจนหมดสุบอนนี่ไง นี่มันคือบ่ดังไฟซะนะ เนี่ยเย็นแล้วเดี๋ยววะเนี่ย เปิดไว้สิเราเย็นเด้อเขาจัดนี่ เปิดไว้เย็น ฮะมันจะล้างนะคิดจะลืม โอ้ประเภทก็เป็นล่าเด้ นี่ เป็นมากอยู่ตลอดก่อนนะ อ๋อบนมักอันบอนมินอยู่น้ำนี้มันเป็นกระไรอันไป อันต้นนะใบว่าไง เนาะนี่ สิเปิดไปเลยให้มันอุ่น ตั้งนี่ก็สิเมียนก็น่ามันห่มอยู่นี่ไปห่มเอาซะ เออ นี่ พอดีมีบอนนั่งลิ้น ยาม ว่างๆ
สุดนอนนา เกือบให้เจ้าสุกก่อน
ก็แตะนี่นะ โอ้ แม่นแล้วว่าของเราก็แตะนะ
โอ้เกือบเท่ามี
เอา
ได้แล้วสุกรถ
คือก็ต้องมีเลยคือมันเก็บเท่ามีเลยเก็บน้อยๆเนี่ย โอ้เนี่ยมะเขือกันอยู่นี่สมพอเรากินมะเขือมะเผ็ดโอ้นี่อยู่อยู่ โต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  น่ะใส่มะเขือกินนะเออนี่เนี่ย
โอ้เพชรก็มีอย่างนี้ด้วยเนาะ
เออ
แรง ต้มเจี๊ยบต้มเจี๊ยบ
โอ้มะเผ็ดบักอะไรนี่เนี่ยเนี่ยเผ็ดนะ
โอ้ปูตากแดด ข้าร้อนหมด
เออเออ นี่สะดุดลมด้วย
เนี่ย
นี่ก็เป็นน้ำเผ็ดบ่เนี่ย แม่นโอโน
อืม
โอ้ยมันก็เปิดตามธรรมชาติเนี่ยก็กินซื่อๆนะเนี่ย
โอ้
อันนี้ก็แม่นเนี่ย มะเผ็ดมะม่วงโอ้เบียงม่วงมันนะเนี่ย ขึ้นแล้วเด้ แต่ว่าเผ็ดเป็นไร
กระปู
เรา
ตายอยู่
เราเก็บกระปูแถวนี้สินะมีแต่รอดได้ปูนะ มาสุนี้ก็คือจักมองมองเศร้าๆนิดนึงเนาะเพราะว่า <laughs> บุยคนอยู่ โอ้มาเครื่องกระปุกได้ตลอดได้บุญนำบุญอยู่ ถ้ามันน้อยๆ
มันเป็นอย่างตันเหมือนนี้ที่คือบ่อยากออก
ว่าเปิดถึงได้เด้เปิดช่องอันเด้ นำกับบ่ไล่ โอ้น้ำหุ่ง หน่อย
ร้อยเมตร
บ่ได้ที่ปลูกเฮ็ดเนี่ย
ฮะ
มันเป็น
โอ้คักอยู่เลยเนาะมังเพชรมันยังก็งาม
อืม ปล่อยไปเกิดธรรมชาติซื่อๆเนี่ย
อืม แม่นบ่
เออ บ่ได้ปลูกนะแก่มันขึ้นแล้วก็
อืมเป็นหน่วยเป็นหน่วยดีอยู่เด้
เอองามเลยล่ะ แก่มันขึ้นแล้วก็นั่นซิ
อ๋อมังเพชรนี่
ง่ายๆนั่นนะ
โอ้ตัวนี้มากินใต้คันแยงมัน นั้นเฮ็ดแกงปลูกยัง
เอาเฮ็ดไว้เฮ็ดลกไก่ ปปลูกมาแล้วแล้วเสร็จแล้วเขาจะมาง่ายไปซั่นเดี๋ยวนี้ยังงงอยู่ ฮะไม่เท่ามี เพราะเอาหญ้าไปหั่นน่ะ หญ้าไปซะ หญ้าลกไก่น่ะ
โอเค
ไปซะพระจันทร์ จะเอาไปใส่ เอาไปซะก็
เขาจะจักไป เอาไปเขามามาเป็นเขาบอก
ว่าเราเอาเอาไปใส่หญ้าน่ะ
เอายานี้เขาไปจัก
เข้ามาเอา
เขาเอาไป เขามาเขามาเอาเขาเอาไป
เขาเอาไปเอ้าเขาเอาไป บูฮูเลยเนาะ เดี๋ยวเข้ามาเอาบูฮูเลย อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ เป็นมากบ่บ่เป็น เครือเรื่องนะเป็นอยู่เนี่ย แต่เผ็ดแต่สุดแล้วมันลุกที่หมดแล้วนะ เออทางนี้ โอ้มะกรูก็เป็นอย่างนั้นเลยทุกคนเนาะปีวันนี้ งานผักเศร้าติ๊กเก่า อ่ะมาแล้ว พากันแป้งได้มานั่นน่ะ เออ เพิ่นวับมาไงวับ คุณนะ สักไอ้น้องเพิ่น นะพัดลมกันเหลืองยังเอาปลาดุกเอาไปซ่าซะนะ
บ่ลูกจะหากินได้ โอ้ผู้ได้ยาทางนี่น่ะ
เจ้าจันตี
ไปจันเลย
อืม
โอ้ มาเลยเด้อไปจันก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาปลาดุกเอามาเผา
อาปลาดุก
เอาเท่ามีนี่
อันซักนิกนิกซอนโกฟักมา
ให้เศร้าให้ให้ไม่เท่ามี
อ่า
เออ
โอ้ยจัน
ว่าไปแว่ลิ้นน้ำเศร้าลีมา
เออ
เออ
ทาครีมเศร้าลีมา
แม่นแหละ อ่ะปลาดุกนิกซอนโพขอบใจเออ
สร้างครีม
นี่โอ้โถใส่ดีใส่ครับ
ปลาดุก
ปลาดุกตายแล้ว
กินกินแมลงเหรอ
ปลาดุก อาหารหลักไอ้ปลาดุกน่ะ
โอ้อันนี้ไม่แนวนี่ โอ้อันนี้ไปล้างเลยเด้อคันบ่กินอันนี้ไปล้างที่เลยเด้อรวย อืม โอ้บ่นุ่นก็ไปกินบ่มาเถอะสบายดีพ่อ สบายดีสบายดีเอาจะสุดนี่นะ
อ่ะทุกคน
เอาเอา
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี
เอาเสะเสะเสะ
อากาศร้อน